คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลกันนะครับทุกคน ชาวตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมจะมีภาพรวมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะครับ ดาวที่อยู่กันเป็นปีนะ ดาวมฤตยูก่อนเลยนะ ในภพเรือนมรณะ เกี่ยวกับ ทรัพย์สมบัติมรดกนะครับ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้สำหรับชาวตุลนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดนะ แบบปุบปับฉับพลันอาจจะได้เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไปก็ได้ นะ แต่เรื่องสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังนะดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นะครับ อาจจะเจ็บป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะครับ ไอ้เรื่องดีก็ทายดีไปเลยเราไม่ต้องสนใจนะแต่ว่าไอ้เรื่องเสียๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องสุขภาพเนี่ย ชาวตุลในช่วงนี้ก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพนะครับ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกาย นะ เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีความแข็งแรงมากขึ้น เกิดเจ็บป่วยอะไรมันจะได้ ไม่เป็นเยอะแล้วก็ไม่เป็นนาน นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดาวมฤตยูนะ ในช่วงนี้แต่ดาวเขาอยู่นาน ดาวเขาอยู่อีก6 ปีอ่ะเพราะฉะนั้นก็ ฟังไว้เพลินๆแล้วกันเนาะแต่ก็ป้องกันอะไรที่กันได้ป้องกันก็ กันไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันเนาะ มาดูดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์มาจากพันธุไปอยู่ภพเรือนปุตตะ ตรงนี้ก็เกี่ยวกับ ญาติพี่น้องคนในครอบครัว หรือว่าเราเข้าไปดูแลคุณแม่ก็ได้ นะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น นะครับ ท่านอาจจะเจ็บป่วยหรือไม่มีคนใกล้ตัวเจ็บป่วย แล้วก็ไปดูแลท่านให้ดีขึ้น นะครับ รักษาให้ดีขึ้น หรืออีกมุมนึงนะครับ เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะ มีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับทำให้ดูดีขึ้น ตกแต่งปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับ ให้ใหม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอริ นะ อันนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหาให้กับเราก็ได้ นะครับ อาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นบริวารหรือไม่ อาจจะไม่ได้สร้างปัญหาอาจจะเจ็บป่วยนะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยแล้วเราก็ต้องเข้าไปดูแลในช่วงนี้ก็ได้ นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะชาวตุลนะก็มีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถ นะแล้วก็เป็นหนี้ อรินี่ก็รวมถึงหนี้สินด้วยนะมีโอกาสที่จะเป็นหนี้ได้ในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นใคร อยู่ในจุดไหนก็ ขอให้สมปรารถนานะครับ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสพฤหัส ไปอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยก็เกี่ยวกับ ต้องระวังเกี่ยวกับ ความจะบอกว่า พฤหัสตกมรณะนี่มันเป็นพินทุบาทไง ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการ กระทำนะการทำอะไรที่ ไม่ดีอ่ะนะต้องระมัดระวังต้องมีสติเตือนใจนิดนึง หรือไม่ อริมามรณะเนี่ย ใครที่เจ็บป่วยนะครับใครที่เจ็บป่วย อาจจะต้องรีบรักษาให้หายก่อนที่จะบานปลายก็ได้ นะ อีกมุมหนึ่งของ ดาวอริในตำแหน่งนี้นะครับก็คือ ศัตรูอ่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะศัตรูแพ้พ่ายไปเองนะครับ ก็มีทั้งมุมดีมีทั้งมุมไม่ดีนะไอ้มุมดีเราก็ฟังเอาไว้เพลินๆนะครับส่วนไอ้มุมเสียเราก็หาทางป้องกันนะครับเพื่อจะได้บรรเทาเบาบางนะครับ อันนี้ก็เป็นดาวปีนะครับดาวที่อยู่กันเป็นปีสำหรับชาวตุลนะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวเลยดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนมรณะ นะครับอันนี้ก็ต้อง ระวังเจ็บป่วยหรือไม่มีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ถ้าเกิดเดินทางก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยอ่ะ อย่างที่พี่ตี๋บอกตั้งแต่ตอนแรกนะก็ต้องรีบรักษาให้หายเพราะบางทีอาจจะบานปลายก็ได้นะครับอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเจ็บป่วยเล็กน้อยต้องรีบรักษาให้หายโดยทันทีนะครับชาวตุล การเงินของชาวตุลก็คือดาวอังคารดาวอังคารเป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษมีความมั่นคงอยู่นะณช่วงนี้แต่เดี๋ยวดาวอังคารเขาจะย้ายนะครับประมาณกลางๆเดือนนะไปอยู่มรณะ ระวังเรื่องการเงินที่ต้องใช้จ่ายแบบไม่ทันคาดคิดนะแล้วก็เยอะซะด้วย นะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นชาวตุลในช่วงนี้นะครับก็วางแผนการเงินไว้ก่อน นะอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่ไม่สำคัญก็เพลาๆหน่อยก็ได้เพื่อที่เผื่อมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายแบบฉุกเฉินนะครับ มาดูการงานกันบ้างดาวการงานนะครับกรกฎนะการงานมีดาวพุธมาอยู่ด้วยนะครับดาวพุธมาจากวินาศแล้วก็สุภะ ก็จะเกี่ยวกับงานต่างแดนงานออนไลน์งานที่อยู่เบื้องหลัง นะงานที่ยังซุ่มทำอยู่ก็ได้ในช่วงนี้อาจจะมีงานที่แอบทำ ยังไม่บอกใครมีผลงานที่แบบ เราอาจจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น นะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การดูแลช่วยเหลือก็ได้ในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะถามว่าดีไหมช่วงนี้การงานพี่ตี๋ก็บอกว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ทำงานต่างแดนเนี่ยไอ้นี่จะดี นะไอ้นี่จะดีแต่ว่าถ้าเกิดใครทำงานปกติ นะก็อาจจะมีโครงการใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆมีงานที่แบบโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ คือดีทั้งหมดแหละเพียงแต่ว่าดีในมุมไหนแค่นั้นเองนะครับ มาดูความรักกันบ้างครับความรัก การงานเนี่ยเดี๋ยวดาวที่เขาก็จะย้ายนะการงานก็จะ มีความ ชัดเจนแล้วก็มีความสำเร็จมากขึ้นนะเพราะดาวอาทิตย์เขามาจากราคะเนาะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายมาเหมือนกันวันที่9นะก็ดาวศุกร์ก็จะมา อาจจะข้องเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะสำหรับชาวตุลนะมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับในช่วงกลางๆเดือนกรกฎานะครับ ทีนี้มาดูความรักกันบ้างดาวความรักของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะความรัก ดาว อยู่ในราศีเมษเป็นเกษตรความรักมีความมั่นคงอยู่ นะแต่เดี๋ยวพอกลางๆเดือนน่ะดาวอังคารเขาก็จะย้าย นะไปอยู่มรณะก็อาจจะมีการใช้จ่ายกับคนรักคู่ครอง แฟนเราคู่ครองเราอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเราก็ต้องไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเงินให้กับเขาก็ได้ หรือไม่ อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเงินเราก็ต้องไปใช้จ่ายกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้น ชาวตุลนะก็วางแผนการเงินให้ดีๆก่อนนะในช่วงนี้ถ้าเกิดการเงินดีวางแผนให้ดีๆอย่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะเดี๋ยวประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ให้ใช้จ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวตุลนะครับทุกคน ดูกันไปเพลินๆนะเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเราก็จะสามารถผ่านทุกวันไปได้ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ